สวัสดีครับ ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดกวดใจคนจน ที่เคยมีต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกายที่ยังจำได้ใต้ต้น กระโดนสัญญา อยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิมไปใส่ นอนว่าน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาซ้ำกัน ลำพะในหัวใจคนเก่าลำพะในหัวใจคนเก่าเลยมานั่งตกเศร้าเอาไว้เจ้าอยู่ได้เดี๋ยวขึ้นฟ้าที่ฟ้าเรื่องเป็นหมดหัวใจเคยลงทุนมาหมดนี้ไปได้เฮ็ดจังไงหัวใจเหี่ยวแห้งเฮ็ดจังไงหัวใจเหี่ยวแห้งเห็นดอกจานสีแดงยามเศร้ายามเหงาไม่ถึงคำคอยเบาของเจ้าสู้ยามเจ้าบอกย้ำมาถึงหักถึงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอายมอบดอกไม้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักจันเรไลร้องมา คอยน้อยกลางนาจ้องเป็นพยาน คำว่าคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มาลำพันเดียวได้ไรแฟนเจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละน้องกลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนหมอสอกรอข้างกลางนา ยังเคยท่าสัญญาของเก่าเที่ยวมาท่าสัญญาของเก่าผู้สาวละบานละไปนั่นบ่สนหนีบ่พ้นละความเก่าความหลังย้อนความหวังกระสร้างมาสร้างในใจอาย ฝันใจไปให้ไกลเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแล้ง ถึงยามดอกจานสีแดงใจสะแลงแกล้งทรมาน ไปวันหลายปีพ้นผ่านไปวันหลายปีพ้นผ่านดอกจานบานแล้วกะลนทุกคนหักแล้วกลางปากกาอ่างควันใส่ซอกันจะรอจะรอเป็นทางผ่าน อดีตลำได้ต้นจาน สังหารอาย
ขอบคุณครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับอาจารย์ครับ เอาสามเพลงครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับนี่คือการรำถวายมือถวายเสียงของลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับขอความสิริมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพเจ้าใหญ่ของเฮาพระศรีสแลดนะครับดลบันดาลให้ลูกให้หลานสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปแสดงทางใดกันตลอดปลอดภัยตลอดทั้งพี่น้องที่มาชมการไล่สดการรำถวายในมือนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยพี่น้องเด้อนะครับพ่อกับหมอลำเสียงวิหคด้านหน้าเวทีผลงานใหม่การแสดงใหม่ปีนี้เอามาฝากพี่ตอนน้องทางบุรีรัมย์ทางพุทไธสงของเฮานะครับไปเป็นกำลังแรงใจกันในด้านหน้าเวทีขอบคุณคณะกรรมการมากๆนะครับฝากลูกฝากหลานหมอลำเสียงวิหคติดโพไปจังสี่ตลอดได้ครับเด้อขอบคุณครับ
ป้าพี่น้อง ไปเจอกันที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผม ป้าพี่น้องป้าไปเวทีนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเจอกันที่เวทีนะครับผม สาธุครับผมสาธุนะพี่น้อง
ที่เบื้องหน้าพิธีผมพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ได้เริ่มถวายพระพ่อพระเจ้าใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บริเวณ
พี่น้อง จะค่อยไปติดตามผลงานหน้าพิธีเพิ่นนะครับ
ด้านหน้าเวทีกันนะครับผม
เอาในช่วงเที่ยงกับมาดูพ่อหลานเป็นโพชานะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ของเรา ส่วนวิหาร เอาไว้เรื่องพี่น้องตา บ้านหลวงพ่อหลานเอ้ย มาบอก
ไปเจอกันที่เวทีนะครับผมสาธุค่ะ บัดนี้พาพี่น้องไปด้านหน้าเวทีก่อนพี่น้องเสร็จแล้วนะครับผมไปเปลี่ยนชุดนะครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมขึ้นแสดงขึ้นโชว์ในช่วง พะนะในช่วง3 ทุ่มตรงนะครับ นี่ เราไปเจอกันที่เวทีนะครับผมตอนนี้พี่น้องเขากำลังเริ่มทยอยนะครับผมไปที่ บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผม13เจอกันจ้าลูกเจอกัน13นะครับคุณแม่เจอกันเด้อพี่น้อง พ่อกันครับผม พ่อกันครับผม
เปียเอเล่ เมาเหรอได้ไปใส่อยู่
สวัสดีจ้าลูกเบอร์สวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผมสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผมบัตรที่นี่พาพี่น้องไปที่ บริเวณด้านหน้าเวทีครับ
คนเมืองจะคนอ่ะ300บ่
ลำถวายสวยงามมากจ้าเสียดายจังเลยประเด็บผิวปีนี้ เจอกันโอกาสหน้านะครับคุณแม่เจอกันโอกาสหน้านะครับ
มาบ่
คนหลายพี่น้องคนหลาย ปังปังจ้าขอบพระคุณมากๆครับผม
ปีหน้ามาอีกเด้อค่ะ
ปีหน้ามาอีกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้องพุทไธสงพี่น้องศรีสะเรศ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ปีหน้าเจอกันเด้อพี่น้อง
อ๋อปิด
ปีหน้าค่อยมาอีกครับผม
เอาขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ใหม่วะ ไม่ยกขึ้นใหม่นะจ๊ะ ไล่ใหม่
เฮงปังปังจ้าขอบพระคุณมากๆครับผม ป้าพี่น้องป้าเฮา ตอนนี้พี่น้องเฮากำลังเริ่มทยอยเข้า ในรั้วสังกะสีในรั้วสนามลานเพลินด้านหน้าเวทีพี่น้องวันนี้บัตร40 บาทนะครับผมบัตร40 บาท สอดแจงพี่น้องเกาหลีพี่น้อยครับผมส่วนไลฟ์สดพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมที่ปากช่องโคราชพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมเบิ่งพี่น้องเบิ่งหนะอันนี้หน้างานนะครับผมพี่น้องเขากำลังซื้อบัตรเขา พี่ทอฟฟี่อยู่หลังเวทีนะครับผมอยู่ไหนเวทีเราจ้าเจอกันเด้อครับผมเจอกันเด้อพี่น้อง
ที่สุดมันหลักดิน้อยอย่างนูเตี้ย
เจอกันครับผม ตอนนี้ด้านหน้าเวทีเฮ้าพี่น้องก็เต็มอาญะอยู่ครับผม ไอ้ไปกินโซมปะ เอาโซมปะ ตอนนี้บริเวณด้านบนเวทีกำลังเช็คระบบ เตรียมความพร้อมนะครับผมไฟแสงสีอยู่พี่น้อง ความยิ่งใหญ่อลังการกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อ3 ทุ่มตรงโดยประมาณครับพี่น้องครับผมมาเจอกันนะครับผมตอนนี้พี่น้องเขาเต็มหน้าห้านแล้วครับผมฮอดห้านมิกแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮาหอดห่านมิกแล้วครับผมตอน ถึงห่านมิกแล้ว สวัสดีจ้าลูกชายสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผม สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผม
สีเขียว
ไปเนี่ย
สีเขียวเหลือไหม
มากหลายตอนเรียนอยู่บานโน่นกอกสีดาโคราชครับขอบคุณครับผมแม่ติดตามได้5 ปีแล้วครับผมขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมพี่น้องเบิ้งบรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้ครับผม บรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับผมเต็มอาญาเลยพี่น้อง ไปทางไหน
อ๋อพอได้หุ่นอย่างเดียว
บอกป่ะจ้ะ นี่พี่น้องเบิ้งเต็มหน้าห้านะครับผม ไอ้ ลูกเบิร์ดหล่อมากจ้าขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมพี่น้องตอนนี้นาห้านเฮาเต็มอาญาแล้วครับผมพี่น้องเฮาเต็มนาห้านแล้วครับตอนนี้ เจอกันนั่นบนเวทีนะครับผมพี่น้องครับผมบาเบิร์ดขออนุญาตลงไหลก็นะพี่น้องเด้อจะได้ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับผมทำการแสดงด้านบนเวทีเดี๋ยวติดตามข่าวสารชมคลิปน่ารักผ่านเพจหมอลำเสียงมนต์อุปกรณ์แล้วก็เพจของลูกๆหมอลำเสียงมนต์อุปกรณ์ด้วยนะครับผมเจอกันบนเวทีนะครับผมเจอกันบนเวทีนะครับ